สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้าโต้งจะพามาดูการพ่นปุ๋ยทางใบครั้งที่หนึ่งของพันธุ์แขกดำ พันธุ์นี้ปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสองปีหกสี่ นี่ก็วันที่ ยี่สิบสาม นะหันมานิดนึง เห็นผมปะ ยี่สิบสาม เอ่อ เดือนสาม ปีหกสี่ อายุได้หนึ่งเดือนละ เดี๋ยวเราจะพามาดูการพ่นปุ๋ยกัน ปุ๋ยที่น้าโต้งใช้ก็คือปุ๋ย พี เอ็น Boom น้าโต้งชอบใช้ พี เอ็น Boom เพราะว่าเอ่อพ่นแล้วงามพ่นแล้วดีแล้วก็ประหยัด แนะนำให้เพื่อนๆใช้ปุ๋ย พี เอ็น Boom ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีผสมปุ๋ยกันนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยใช้ สำหรับเพื่อนๆที่เคยใช้ก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว เราก็ใช้ฝาเขียว สูตร ฝาเขียวที่สูตรสองก็ สี่ฝาครึ่ง ครับอันที่สี่อีกอันอีกอ่า ครับ แล้วก็สูตร ที่หนึ่งสีแดง ก็เหมือนกันสี่ฝาครึ่ง ครับนี่คือพันธุ์ แขกดำ อายุหนึ่งเดือนหนึ่งฝา สองฝา สามฝา เต็มเต็มเลยครับสี่ฝา อ่าโอเคครับผมโอเค แล้วก็นะใส่ตัวนี้ด้วยนะ นี่ครับ เดี๋ยวอายุได้หนึ่งเดือนละ ก็ประมาณ โบกยี่สิบเอ็ด เดือนสองปีหกสี่ นี่ก็ยี่สิบสามเดือนสามปีหกสี่ก็ประมาณเดือนหนึ่ง สวยงาม เดี๋ยวเราจะมาดูการพ่นปุ๋ยทางใบครั้งแรก อันนี้เราก็ใส่ ยากันเพี้ยลงไปด้วยเพราะว่า ช่วงนี้อากาศมันร้อนแรงอะต้องกันเพี้ยไว้ก่อน ครับครับหมดเลยอันนี้ก็อันนี้หมดเลยครับซองหนึ่งอันนี้ก็ใส่สัก พอสมควรนะ
แบ่งแบ่งครึ่งกันเนาะ
เออไม่ต้องครึ่งล็อกใส่กึกกึกพอละเออไม่ต้องเยอะ เยอะฟองเปล่าอีก พอละพอเยอะฟองเยอะครับนี่ก็คือสารจับใบ เราต้องใส่สารจับใบด้วยเพราะว่ามันจะช่วยให้ปุ๋ยจับใบได้ดีแล้วก็ยาจับใบได้ดี ครับ เดี๋ยวก็คนให้เข้ากัน สำหรับท่านที่ไม่เคยทำ แต่สำหรับคนที่เคยทำก็จะปกติอยู่แล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ดูสวยสวยงาม สวยครับ ทั้งแปลง สวยเหมือนกันทั้งแปลง โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูผม พ่นปุ๋ยให้ดูครับผมครับ พ่นปุ๋ยทางใบนี้เราก็พ่นช่วงเช้ากับเย็น นี่ก็ประมาณสี่โมงเย็น เมื่อเช้าก็พ่นไปอีกแปลงหนึ่ง นี่ก็สี่โมงเย็น เพราะว่า พ่นสักสองถังก็เสร็จแล้วสำหรับที่ประมาณสิบไร่ ครับ นี่ก็เป็นพันธุ์แขกดำ ตัวนู้นก็จะห้วยบงนาก็พ่นอยู่ พ่นกันสองคน ก็ ใช้เพียนบูมนี่ก็ โตเขียว ได้ดังใจ การ พ่นปุ๋ยทางใบเนี่ย เราจะพ่นก็ต่อเมื่ออสำหรับผมนะก็พ่นเมื่ออายุหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน พอเดือนที่สี่หรือว่าฝนตก เราก็จะให้ปุ๋ยทางดิน แต่ระหว่างเนี้ยอายุเขายังน้อยๆอยู่ แค่เดือนหนึ่งรากก็ยังมีไม่เยอะเนี่ยก็ให้ทางใบช่วยดีกว่า เพราะว่าถึงให้ทางดินไป เขาก็ยังไม่มีรากที่จะไปหากิน มันก็ คงประมาณนั้นน่ะแต่ก็แล้วแต่คนนะครับสูตรใครสูตรมัน เพราะว่าแต่ละคนก็ สั่งสมความรู้กันมา แล้วแต่ แนวทางแล้วแต่ครูแล้วแต่อาจารย์ของแต่ละคน แต่ผมก็ทำแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยแล้วก็ดูจาก ผู้รู้แถวๆนี้ แถวๆย่านเนี่ยครับที่ผมทำเนี่ยครับ เขาก็จะทำกันประมาณนี้แล้วเขาได้ผมก็เลยทำเลียนแบบเขาทำตามเขา ครับ เราพ่นกันสอง ฝั่ง ฝั่งนู้นให้น้าเขาพ่น ผมพ่นแค่ฝั่งนี้ คงจะได้ไม่ต้องเดินไกลมากไม่เมื่อย สำหรับ เพื่อนๆที่ไม่เคย ดู อยากรู้ว่า พ่นปุ๋ย ทางใบ พ่นแบบไหน วิธีทำยังไงผมก็ทำให้ดูครับดูตามที่ผมทำอันนี้ให้ครับ เป็นไงบ้างครับ เพื่อนๆ แขกดำอายุหนึ่งเดือน ปลูกระบบน้ำหยด ในโจทย์ที่ตั้งไว้ ปลูกมันยังไงให้ได้ สิบถึงสิบสอง ตันต่อไร่ ผมก็ตั้งเป้าของผมเหมือนกัน <laughs> ทำเต็มที่ ฉีดปุ๋ย ใส่ปุ๋ยรองพื้น ก็จะมีคลิปที่ผมทำให้ดูวิธีการใส่ลงปุ๋ยรองพื้นขี้งัว ใส่ยังไงแล้วก็อะไรยังไง ผมก็ทำคลิปให้ดู ก็ ฝากเพื่อนๆติดตาม รับชม กดไลค์กดแชร์ ช่องของผมด้วยนะครับ ผมจะพยายามทำพยายามศึกษาพยายาม ถ่ายวิธีการทำมัน ซึ่งก็เป็นไร่ของผมเอง ทำทั้งหมดห้าสิบไร่ ไม่ได้ไปถ่ายไร่ของคนอื่นเลย แล้วก็ถ่ายทำตั้งแต่เริ่ม เตรียมดินเริ่มปลูก อายุหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนก็จะถ่ายเพื่อนดูเรื่อยๆ แล้วก็จะเห็น เป็นสตอรี่ของเขาเลยว่า พัฒนาการของเขาเป็นยังไงมั่ง เราฉีดปุ๋ยตอนไหนให้ปุ๋ยอะไรยังไงยังไงผมจะถ่ายเพื่อนดูเรื่อยๆ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ การเจริญเติบโตของเขา พัฒนาการของเขาโตไปยังไง หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนผมใส่ยังไงและดูแลยังไง ก็จะถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ